สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มาพบกับช่อง Kung Freesize นะคะ วันนี้จะพาไปดูผลไม้จากต่างประเทศ ที่เอาเข้ามาปลูกในประเทศไทยนะคะ ไม่ใช่กล้วยหอมแต่เป็นอะไรเดี๋ยวตามมาดูค่ะ นี่ คือต้นนี้ค่ะ มะเดื่อฝรั่ง อันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่งพันธุ์เจแปนนะคะ หรือว่าพันธุ์ญี่ปุ่น อันนี้จะเป็นลูกที่เขายังเล็กนะคะ จริงๆมันคือกลุ่มของดอกนะคะ เนี่ยเป็นกลุ่มก้อนของดอก นี่ลูกเล็ก แล้วก็พัฒนาเติบโต อันนี้เราห่ออาตะข่ายนะคะ เพื่อป้องกันแมลงวันทองหรือแมลงอย่างอื่นมาเจาะภายในผลเขานะคะ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมา ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มออกเป็นตุ่มของดอก ดอกและผลก็คือเป็นอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันนะคะ นี่ วันนี้จะพามาชิม มีลูกสุกพอดีค่ะ จะพาเพื่อนๆมาชิมนะคะ อ่าพันธุ์นี้นะคะ สายพันธุ์นี้พันธุ์ญี่ปุ่น ลูกสุกเขาจะมีผลเป็นสีแดงนะคะ แดงออกม่วง นี่ค่ะ แดงออกม่วง อ่ะเดี๋ยวเราเด็ดมาชิมกันเลยค่ะ ชึบ อืม ได้แล้วลูกแรกของสวนด้วยค่ะ ประเด็น เดี๋ยวเราปัดอาฝุ่นนิดนึง นี่ค่ะ สดๆนะ ที่เราเห็น อ่าเดี๋ยวเราจะผ่าให้ดู ปาดอันนี้ออกก่อน นี่ค่ะ เราจะผ่าครึ่ง แล้วดูข้างในนะคะ นี่ ตรงนี้จริงๆเป็นเมล็ดเขานะคะ เนี่ยเมล็ดเขาทั้งนั้นเลย เป็นราชาแห่งผลไม้ด้วยนะคะ ราชาเกี่ยวกับอายุวัฒนะค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ อันนี้ชิมแบบอ่าทั้งเปลือกนะคะ จริงๆเปลือกเขากินได้ ลูกแรกของสวน อืม มีรสชาติหวานธรรมชาติค่ะ แล้วก็เขามีกลิ่น กลิ่นหอมของมะเดื่อฝรั่งด้วยนะคะ นี่เพื่อนๆดูเนื้อ เขาก็จะเป็นแบบเจลลี่นะคะ มีความเป็นเจลลี่ จุยซี่ด้วย ชุ่มฉ่ำ วิตามินสูงมาก อ่ะ นี่ลูกแรกของสวน อืม อร่อยค่ะ หมดเลยนะคะคำนี้ อืม เยี่ยมค่ะ อันนี้อาจจะเป็นแนวทางนะคะ ให้เพื่อนๆได้ไปหาปลูกกันนะคะ เขาเพาะพันธุ์ง่ายด้วยค่ะ แต่กิ่งง่าย แต่ที่ปลูกนี่ปลูกใส่ตะกร้า เพราะเขาเป็นไม้ที่ชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขังนะคะ ก็เลยปลูกใส่ตะกร้าน้ำจะได้ระบายออกได้ อันนี้ปลูกแบบปลอดสารเคมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าเป็นใบเป็นเชื้อราอย่างนี้ก็ ก็ใช้เชื้อราสู้กับเชื้อราด้วยกันนะคะ นี่ใบเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นิดนึง เนี่ยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องกุ้งฟรีไซส์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ